ลายใจมีน้ำตา
ตัดใจละหาผู้มาช้าหมดสิทธิ์
แฟนเขาเราตีสนิท
แค่คิดก็ผิดกติกานะ เอฟ ซี อย่าลืมครับไปรับชมคลิปให้ด้วยนะครั
หักใจลา
บ
แต่ยังห่วงหาอยู่ตลอด ขณะที่เราคิดฮอดไอ้คงนอนกอดกับภรรยา
อยากกอด
แห้งแห้งบ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า ผู้มาช้าคือแค่ส่งสายตามอง ผู้มาช้า มีวาสนาแค่เพียงคิดฮอด
เอ้ย คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
นักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ เอฟ ซี กำลังฝึกค่ะ
กำลังฝึกนะคะ
กำลังฝึกร้องกันนะคะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าพนักงานอ่ะเขาเรียกว่าเด็กฝึกงานนะคะ ตอนนี้เป็นทั้งเด็กฝึกงาน เป็นทั้งเด็กฝึกร้องนะคะ เป็นทั้งเด็กฝึกเต้นนะคะ ตอนนี้เด้อ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง จันหอมชาแนล
ชาแนลจ้ะ
เสือพาไป แม่บุญถินกกอกแม่ดาแฟมิลี่ป้าไทยบ้านชาแนลนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าช่องนะครับ
หมวกสีฟ้าฟ้า
บางคลิปก็จะเห็นตูดเรานะผม
ตีกว่ากว่า
นะบางคลิปก็จะเห็นตูดนะฮะบางคลิปก็จะเห็นหน้าหันเห็นข้างบ้างนะก็สลับ
ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่รม ที่มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งคม สายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานมันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าก็ลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันสัญญาบอกว่าลืมคำมันสัญญาบอกว่าออกพรรษานั่นแล้วที่ขอน้องแต่งงานเพื่อนสุบ้านขอแต่งแต่งหนาววัสนับสนุนหมวดหูฟังแล้วเสียงยังแววติดหูน้องอยู่เสียงยังแววติดหูน้องอยู่ขันสิบอกหูบ้านน้องชื่นใจผูกรักไว้โบรักสีดำยังบ่ตดบ่สันใส่ใจชายนั้น ถึงวันนัดหมายใจมาเนี่ยไม่เห็นหน้ามันว่าความฝัน จะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่หันสายตา ว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำคำมั่นสัญญาตราบที่ว่านี้ยังจดจำ มองโบผู้คม เป็นโบสีชมพู แต่โบถูกใจหนู
ทำไมล่ะเป็นโบสีดำ ถูกไม่มีวันแก้ รักแท้ก็ควรให้จำ
เพียงเป็นข้อคุณคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนไทยก็เมื่อหาวาเว คนไทยก็เมื่อหาวาเวทุกใจเด้เดินคิดหอดอายเป็นท่าอยู่ไสนอนบ่ได้ใครรักมันกินน้ำตารินตกหมอนกอดนอนกันเพื่อน จากเดือนเลื่อนไปเป็นปี สิ้นปีก็ไม่มีความหวัง หากตอนรัก กับผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกลางหัวใจกูดูช้ำทุกคืน ของฝากจากเขา
เออเออ
ให้เรารักหมดใจ
เออเออ
แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น
โบ
ผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืน เอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมา
สนด้วยนะคะ เอฟ ซี
รับผลความเจ็บความช้ำ
เออเออ
รับผลความเจ็บความช้ำเพราะรักสีดำน้องมองมนส่งถุงค้นหลอกลวงให้เกลี้ยง เสียงเว้าบ่จือจำน้องคนฟังคนฟังหาจ้อยฮักเขาลงคอย หัวใจกลุ้ม
โอ้พี่หอมเป็นคนเหนือจะร้องเพลงอีสานได้เนาะ
อยากฟังเพลงเหนือนะพี่จันหอม
เพลงเหนือเหรอตัวเองร้องเป็นเหรอนะคะมอบเพลงอีสานอีกเพลงหนึ่งนะคะนะเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากเลยนะคะ คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน มารู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย พ่อแม่ผัวรักเต็มที่เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเสียน้ำตา จากไปใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา
เอาไปจำนอง
ค่าประกันนายนา ก็ได้เงินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย เสียใจเด้โอเคแตกแล้ว
ที่ว่านากันแกง
เก่าจะมอง โอ้น้องห้องนั้น
สร้างเลยเคยอับผี
แล้วเศร้า แกไม่ตกก็คือหัวอกผู้
เป็นเมีย
เตียงได้เสียก็ว่าเมีย
ซาอู
สิ่งทำดีทำไม
ไม่ไม่มีใครรู้ว่าเมียซาอุไม่ได้ชั่วทุกคน
ทุกคน
ที่เขาชั่ว
เพราะผัวไม่กลับมา
คอยตั้งตาไม่เห็นพ่อมาหาตน
ภาพพลัง
ในกระมนว่าผัวของตนมีเมียน้อยคอยรอ งูแล้วท่อ แล้วพ่อแต่ที่บ้านยังเหลือนี่คือหัวอกเมีย
แม่นบ่มีไผ
ไผ่หูเด้อ
เสียงเพลงที่ทุ่งนาระหว่างถอนหญ้านะคะ
หูเด้อว่าเมียถอนหญ้าถ่าอยู่ทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ม่วนบ่ม่วนอดฟังเอาเน้อนะคะ อย่าปาอันที่โคลนมาใส่กันแล้วกันนะคะ
อันนี้คือนักร้องกลางทุ่งนะคะ
นักร้องกลางทุ่งนะคะเนาะ
นักร้องน้องใหม่นะคะ ฝึกร้องฝึกเต้นอยู่กลางทุ่งนานะคะ
ร้องเพลงร้องเพลงอีสาน
เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้
นะคะสาวเหนือร้องเพลงอีสานนะคะเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
แอดหอมมาเป็นคนมีเสียงเพลงในหัวใจ
อย่าลืมนะคะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทมโนโฮมซับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีพีสกินทีพีคอฟฟี่
จะเป็นลมจะช้า
กลัวเวลามันไปก่อนไง
เป็นลมแน่ๆนะคะ
เนาะสนับสนุนนะคะโดยเฉพาะเสื้อองค์ปู่ปาริจิต
เราไม่
นะคะ
เราไม่อันเป่าตูดแน่นอนนะคะ ถ้าใครเป็นลมนะคะ พี่ไม่เป่าตูดนะจะบอกให้
ไม่เป็นไรค่ะพี่จันหอมเป็นลมเอาจุ่มน้ำไปเลย เพราะว่าน้ำ
ถ้าไม่ดาเป็นลมเสียจะทำยังไง
ติดต่อเออบริษัท
ปอติ๊กตึง
ไม่ไม่นี่ไงน้ำเรามีเรา เอาจุ่มน้ำไปเลย ใครเป็นลมน่ะ
อ่ะก็จ้างหนังมาฉายสิ
ปอไม่ปอติ๊กตึงเขาก็อันนี้นะคะเนาะ
หรือไม่ก็ติดต่อหมอลำซิ่ง
นะคะได้
ติดต่อหมอลำซิ่งนะคะ เสียบอกนะคะเนาะ น้องพูดรอหยอกหยอกกันเล่นนะคะ
พากันเย็นนะเสือ
ฮะ
แล้วก็พากันเย็น
โอ้เย็นแน่นอนอยู่ในน้ำทั้งวันวันนี้บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ เหมาะสำหรับการทำไร่ทำนานะคะวันนี้นะคะ
เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ พวกเรานะคะ นี่นะคะ ร้องเพลงกลางทุ่งนานะคะ ฟังเสียงเพลงด้วยนะคะ ดูถอนหญ้าด้วยนะคะ เสียจัดมาหนึ่งเพลงคอนเสิร์ต เสียร้องเพลงอะไรนำมาก่อน เสียเอาเพลงยากนะ เหมือนกับดาวเรืองเราโรยนะ
เอาเธอก็ต้องร้องเพลงออฟพงษ์พัฒน์สิ
หาป้อมพงษ์พัฒน์เพลงอะไรว่ามา
ออฟพงษ์พัฒน์เพลง
เสียจัดนะ
เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา
อ้าว
ใจฉัน
อะไรอีกว่ามา
ร้องยังไงอ่ะลืมเนื้อ
นั่นแน่นั่นแน่นะคะ
ใจนักเลงมันปวดร้าวเจียนตาย อ่ะต่อสิเนื้อเพลงเรายังไงอ่ะ
พี่สาวไม่ได้ลืมแล้วพี่สาวอ่ะไม่รู้อ่ะ
ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี
ให้กับเขา ต่อไปนี้
อย่ามีอะไรให้เสียใจ
ว่าแล้วไอ้หอมร้องไม่เป็น
ส่วนตัวฉัน
อาฉัน
จะลืม ว่าเคยร้องไห้
พี่หอมได้เวลาแล้วค่ะ
ลืม
อ่ะ
เจ็ดครึ่งแล้ว
ว่าเคยต้องเป็นใคร
จ้าเจ็ดโมงแล้วนะคะ
ที่เธอไม่เอา
เดี๋ยวกำลังขึ้นใหม่นะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเนาะ
แนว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 
ค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สานะคะเนาะก็ขอนะคะอะไรจะมาดูดูคลิปย้อนหลังคุณนางหลายๆท่านนะคะเนาะค่ะสู้ๆจากคนเมียงแปะคอยเป็น
เออ ดูนะฮะ
ไม่ได้เลย
กำลังใจจ้านะคะเดี๋ยวแอดไม่ได้อ่านใครก็ขอโทษนะคะขออนุญาตคุณหมอแนนซี่แต่บรรยากาศดีใช่นะคะคุณจิตลงคลิปก่อนเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังนะคะนะคะกำลังลงนะคะ
นี่นะครับกองไว้ตรงนี้
กองไว้ตรงนี้นะคะเนาะ
หาจุดกรองกองมันไว้นะฮะ
โอ้โหนี่หรือบางกอกนะคะ โน่นนะคะไปที่ไหนนะคะเนาะ
ขอบคุณที่ช่วย F เอฟ ซี ช่วยดูดูคลิปให้นะครับ
นี่นะคะนะคะท่านจ๋านะคะ
นะตอนนี้เราอยู่แถวเกาะเสม็ดนะฮะ
ดู ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณานะคะอ๋อไม่ได้สร้าง
ถอนหญ้านะครับผม อย่าลืม ที พี Coffee
ไม่ได้สร้างรายได้นะคะเนาะ
นะครับผม
เติมนี้เมื่อเช้านี้นะคะแอด
ทีพี Skin นะฮะ
หอมนะคะ
Sea Buckthorn Plus Beta Glucan หรือจะสั่งซื้อเสื้อนะฮะ อ้าวพี่หอมเสือขอรบกวนเครื่องนู้นหน่อย
ฮะ ทำไมคะ
ตั้งคลิปไว้สงสัยครึ่งชั่วโมงแล้ว
อันไหน
นู่น
ใช่ไหม
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกเออศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
คุณหมอกระโดดไปที่นะคะเนาะโหลดคลิปตั้งแต่เวลาไหนนะคะเนาะกำลังได้นะคะ